ชื่ออุไรวรรณนะคะ เป็น HR Assistant ที่โรงเรียนนานาชาติโชสเบอรี่ค่ะ ตำแหน่งตอนนี้ที่หายากเลยจะเป็น Alumni Relation Officer ค่ะ
หน้าที่ทำอะไรอะครับในชื่อตำแหน่งนี้
ก็เหมือนจะเป็นคนที่คอย communicate กับศิษย์เก่าของโรงเรียน แล้วก็
ครับ
จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์รวมตัวให้กับศิษย์เก่า ก็จะคล้ายๆกับ Marketing ไปด้วยเป็นในตัว หรือว่า Organize คนที่อยู่เก่าเขาก็อยู่มานานแล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะมีภารกิจที่เขาต้องออกไปจากหน้าที่ตรงนี้
ครับ
ก็เลยทำให้การหาคนจากตำแหน่งเนี้ยมานาน
อา ครับผม
มันก็เลยยาก
ครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูว่าในฐานข้อมูลเรานะครับจะเจอกลุ่มคนที่ต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับชื่อตำแหน่งคือ
ครับ
Alumni Relation Officer คือชื่อนี้เลยนะครับเป็น
ค่ะ
เราลองใส่ตรงๆดูก่อนนะครับเวลาเราหาคนตำแหน่งไหนนะครับ
ครับ
ลองใส่ชื่อที่เราอยากได้ไปก่อนเลยแบบเป๊ะๆนะครับว่า Alumni นะครับ Relation Officer
ครับ อา ครับอาจจะไปตรงกับที่ในตลาดกำลังเปิดรับอยู่หลายๆที่ตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไปตรงกับที่ทาง
ว่า นะครับ
candidate ระบุไว้ก็ได้
อันนี้ระบบบอกว่าผู้สมัครที่ใช้ชื่อนี้แบบเป๊ะๆเนี่ยมี
<laughs> หนึ่งคน
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
นะฮะ
เพราะว่าเราสามารถใส่ชื่อเพิ่มเติมเข้าไปได้
ครับ
อันนี้จริงๆก็เป็นเทคนิคนึงนะครับ
ใช่ครับ
คือเราก็เพิ่มเข้าไปหลากหลายชื่อได้ โดยการใส่ตรงนี้ครับ
ครับ
เพิ่มชื่อเพิ่มเติมแล้วเราก็พิมพ์เพิ่มได้เลย ท
ครับผม
ีนี้ครับเราสามารถใส่ชื่ออะไรที่ใกล้เคียงได้อีกไหมครับ เป็น Marketing หรือว่าใน background เขาอาจจะทำ
คิดว่าน่าจะเป็น Marketing นะคะ
จากที่คุณอุไรวันเคยสัมภาษณ์มาเป็น Marketing นี่ก็ยังได้ใช่ไหมครับ
ยังได้
เราอาจจะลองใส่เป็น Marketing
อาจจะเป็น skill ใกล้เคียงกันที่สามารถปรับได้เป็น Officer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือเป็น Marketing ด้านไหนแบบโดยเฉพาะไหมครับ เช่น Marketing Commu
ได้หมดเลย
ถ้าเป็นทางพวกเหมือน
ได้
Customer Relation Officer ได้ไหม
อ่าใช่ใช่ customer service อะไรอย่างเงี้ย
Customer Service นะครับ
อ๋องั้นจริงๆเราก็อาจจะไม่ติดขนาดนั้นว่าต้องแบบดูด้าน Alumni มาเลย คืออาจจะด้าน Customer Service Marketing ก็
คือจริงๆอ่ะ background ของคนที่อยากให้มาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยอยากให้เขามีความรู้เกี่ยวกับการศึกษาแบบโรงเรียนอินเตอร์อะค่ะว่า
การดูแลลูกค้า ครับ อ๋อเป็นประสบการณ์
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้คือโจทย์หลัก
อาจจะเป็นศิษย์เก่าเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในโรงเรียนนานาชาติที่เขาเข้าใจ
ครับ
nature ของโรงเรียน
จากที่คุณอุไรวรรณพูดมาเมื่อสักครู่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นประสบการณ์แล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปใส่เพิ่มเติมได้ตอน
ค่ะ
ครับ
นี้เราอยู่ในฝั่งของทักษะนะฮะหรือว่า skill ที่จำเป็นซึ่งตอนนี้ทางคุณอุไรวรรณแจ้งว่าก็อาจจะเป็นทางฝั่งของ Marketing ได้ทางฝั่งของ Customer Service ได้คือในการดูแลลูกค้าอะไรประมาณอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวเพิ่มเติมไปทีละส่วนพร้อมๆกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับงั้นผมแนะนำแบบนี้ครับ ก็เชื่อมแหล่งเราใส่ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวส่วนเรื่องของประสบการณ์ด้านอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์มาหรือประเภทธุรกิจการศึกษาเดี๋ยวเราไปใส่ข้างในได้อีกจะมีประเภทธุรกิจให้เลือกนะครับ
ค่ะ
keyword ที่ต้องการอยากเห็นมีไหมครับคุณสมบัติทักษะที่เขาจำเป็นต้องมีหรือว่าเราอยากให้เขามีอยู่ในตัวมีเรื่องอะไรบ้าง
keyword อาจจะเป็นเรื่องแบบความสามารถภาษาอังกฤษต้องมีเป็นหลักเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปกรองที่ตัวภาษาเพิ่มถ้าอย่างนั้นพวก
ใช่
keyword แสดงว่าเมื่อสักครู่ที่ทางคุณอุไรวรรณแจ้งมาบอกว่าอยากได้ประสบการณ์ทางด้านการศึกษาอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่ไปในตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เป็นแบบ education หรือว่า alumni หรือ
ค่ะ
international school อะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้ใส่ไปในตัว keyword ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆตัวคำค้นหาเหล่านี้ที่เป็น keyword นะครับมันค่อนข้างกว้างเราสามารถใส่ได้ตามที่เราอยากเห็นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคำแนะนำด้านล่างด้วยนะครับว่ามีคำไหนที่อยู่ในขอบข่ายหรือเปล่าหรือว่าเผื่อว่ามันเกี่ยวข้องเราก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้ educational ครับ
ค่ะ
ลองใส่ดูก่อนได้ครับ ถ้าเกิดว่าเรซูเม่ใบไหนที่มีคำนี้เลยมันก็จะดึงมาให้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็น Marketing หรือเป็น Customer Service กดดูผลลัพธ์ได้เลยครับ
จริงๆบอกว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะด้านได้เหมือนกันเนาะ
ใช่เฉพาะเลย
ว่าเรา สามารถป ประยุกต์ตัวทักษะของเขาเนี่ยกับหน้างานได้นะครับเบื้องต้นเจอ 38,000 กว่าเรซูเม่เลยนะครับไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ
แน่นอนชื่อตำแหน่งนะครับเป็น Customer Service ไม่ก็เป็น Marketing มาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ
ครับ
keyword ใน resume เขากันนะครับ คนนี้เนี่ยมีเรื่องของ
ครับ
education background มานะ
ค่ะ
ครับ
ครับ แบบนี้นะครับ อาจจะเคยอยู่ในธุรกิจด้านการศึกษามา อ๋อเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าดูจากประสบการณ์ของเขาเนี่ย อดีตเขาเคยเป็นวิทยากรฝึกอบรมมาในองค์กรธุรกิจการศึกษา
ในองค์กร หน้าที่บริการลูกค้านะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
customer service ลองดูสักท่านหนึ่งด้านล่างครับ customer service เหมือนกันนะครับก็เป็นผู้ประสานงานขายกับบริการลูกค้านะครับแล้วก็อยู่ในฝั่งของ education communication technology ด้วยนะครับเป็นผู้ประสานงานด้วย
ค่ะ
มี Business Customer Service นะ
customer service อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้กรองในส่วนของประเภทกลุ่มธุรกิจนะครับเดี๋ยวเรากรองเพิ่มเติมได้เราดูทักษะก่อนว่ากลุ่มทักษะที่เรากรองมาตรงกับหน้าที่งานที่เรากำลังมองหาหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่เท่าที่แจ้งมาก็อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ทางด้านสถาบันการศึกษาที่เป็น
กิจ สม
international นะครับแล้วก็รวมไปถึงภาษาอังกฤษด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะมากรองเพิ่มเติมจากฐานข้อมูลที่เรามี
เราก็ล็อกไว้สักหน่อยนะครับว่าขอคนที่เคยอยู่ในธุรกิจด้านการศึกษามานะครับ
ครับ เรากรองทีละตัวนะครับเวลาใส่เดี๋ยวภาษาเราจะกรองเพิ่มอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อดูข้อมูลก่อนว่าเราจะปรับตรงไหนเพิ่มเติมได้บ้างนะฮะตำแหน่งนี้หามานานหรือยังครับ
หามาประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะ2-3 เดือน
ครับ
เมื่อสักครู่ 30,000 กว่ามายังอยู่ที่
ค่ะ
13,000 กว่าท่านนะครับก็ยังเยอะพอสมควรเลยนะครับงั้น
แปลว่าใน 10,000 คนตรงนี้ครับทุกคนอย่างน้อยครั้งหนึ่งเขาต้องเคยอยู่ในบริษัทหรือธุรกิจด้านการศึกษามาแต่ทีนี้เราจะมีอีกโจทย์หนึ่งก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษอีกใช่ไหมครับว่า
ครับผมใช่ ครับ
ค่ะ
เราอยากได้คนที่ได้ภาษามาด้วยงั้นเดี๋ยวเรากรองเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับดูทักษะภาษาแล้วก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับทีนี้ตัวทักษะภาษาจะมีเลือกได้3แบบนะครับแนะนำเราเลือกทั้ง3แบบไปเลยก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับว่าอาจจะเอาคนที่มีผล test มาหรืออาจจะเคยจบต่างประเทศมานะครับหรือคนที่กรอกระดับภาษาระดับดีขึ้นไป
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับโทอีกนี่600นี่ยังได้อยู่ไหมครับ
จริงๆอยากให้ได้มากกว่า600
ใส่ได้เลยครับสามารถเลือกได้
ได้ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
700ก็ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวลองดูกันใหม่
เดี๋ยวเราดูผลลัพธ์นิดหนึ่งครับเป็นวิธีหนึ่งจริงๆในการ search อาจจะมีหลากหลายวิธีนะครับเช่นเราอาจจะไป search อีกแบบหนึ่งคือถ้าอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณอุไรวันบอกมานะครับว่าดูจากศิษย์เก่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับว่าอาจจะไป
ค่ะ
search ชื่อสถาบันการศึกษาด้วยก็ยังได้เลยนะ
หาจากสถาบันการศึกษาได้ด้วยใช่ไหมคะ
จาก keyword ได้ครับ
อ๋อค่ะ
อาจจะโชว์ในรายการไม่ได้แต่เดี๋ยวหลังบ้านคุณอุไร
ใช่
ได้ได้ได้
วันอาจ
เราไป
search
โอเค
search ได้
เป็นชื่อสถาบันตรงๆไปเลยก็ได้นะครับ
หมายถึงว่าเราสามารถโชว์ตรงไหนได้ไหมคะที่แบบในการเลือกสถาบันเราไม่ต้องเลือกสถาบันจริงๆก็ได้แต่แบบตรงบล็อกไหนที่เราจะเป็น
อ๋อ keyword ครับในบล็อก keyword
อ๋อ โอเค keyword เราใส่ชื่อสถาบันได้เลยถูก
ครับผม
ได้เลย
ต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่คอมมาขั้นเอาไว้ก็พิมพ์หลายๆชื่อสถาบันได้
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูอย่างท่านแรก Public Relations นะครับ and Marketing Officer นะครับก็ในทางสายธุรกิจด้านการศึกษานะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ดูแลลูกค้าดูแลทางด้านลูกค้าสัมพันธ์ด้วยนะครับเป็น
ค่ะ
ภาษา อังกฤษมาอยู่แล้ว
Customer Service ด้วย
ก็ดูใกล้เคียงกับที่หามากที่สุดเลย
ใช่อยู่ในสาย Education ด้วยนะ
ค่ะ
คือทั้งหมดนี้ที่เรากรองมาด้วยในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมครับกับตัวของประเภทธุ ก็จะเป็นสายด้านการศึกษาทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าคุณสมบัติบางท่านอาจจะใกล้เคียงบ้างตรงบ้างอันนี้เดี๋ยวเราจูนกันไปเรื่อยๆได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นคุณสมบัติเบื้องต้นกับวิธีการประมาณนี้ถือว่าเริ่มเห็นกลุ่มคนที่มากขึ้นไหมครับ
ค่ะเริ่มเห็นมากกว่าที่ทำเอง
เริ่มตรงขึ้น
โอเคก็เป็นกำลังใจให้คุณอุไรวรรณนะครับ
ครับ กับวิธีการเมื่อสักครู่เดี๋ยวไปลองเล่นหลังบ้านดูได้นะในการใช้ชื่อสถาบันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมแบ่งปันกับเราในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี